เพื่อผู้พิทักษ์ป่าและคืนผืนป่าครับ ขอเรียนเชิญท่านครับ
ก็ เชิญกรรมการนะท่านอาจารย์เจียวนะและท่านเลขา
ขอเรียนเชิญครับ ยืนเป็นกำลังใจให้ท่านหน่อยฮะ เชิญนั่งเลยครับพี่
อาจารย์เจียวกรรมการ
ขอเรียนเชิญคณะกรรมการครับ
ครับ อาจารย์เจียว
ทุกคนเกี่ยงกันใหญ่เลยฮะว่าเดี๋ยวจะหลุด
กลัวออกทีวี ครับกราบเรียน แขกผู้มีเกียรตินะสื่อมวลชนทุกท่านนะครับผมในนามของ สมาคมอุทยานแห่งชาติ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะที่ให้เกียรติมาร่วมงานแถลงข่าวในวันนี้ ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญอีกก้าวหนึ่งในภารกิจการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของประเทศไทยนะครับ สำหรับสมาคมอุทยานแห่งชาตินั้นเป็นองค์กรภาคเอกชนนะครับที่ไม่แสวงหากำไร ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ด้วยความมุ่งมั่นในการส่งเสริมสนับสนุนการบริหารจัดการพื้นที่ คุ้มครองของชาติ อย่างมีประสิทธิภาพบนพื้นฐานของวิชาการ และความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา สมาคมอุทยานแห่งชาติได้จัดตั้ง โครงการสำคัญ อันหนึ่งนะฮะเขาเรียกว่าโครงการกองทุนคืนฟื้นฟูป่าประชาร่วมใจ สำหรับโครงการนี้จะทำเพื่อ สนับสนุนการเพิ่มพื้นที่ป่าและฟื้นฟูป่าที่เสื่อมโทรม ซึ่งมาถึงขณะนี้เนี่ยเราสามารถ ส่งคืนพื้นที่ป่าให้แก่ภาครัฐแล้ว มากกว่า หนึ่งพัน เจ็ดสิบ ไร่นะครับพร้อมจัดตั้งกองทุนสวัสดิการสมาคม อุทยานแห่งชาตินะครับเพื่อช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ที่ได้เสียสละชีวิตและบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ รวมเป็นเงินกว่า เจ็ดแสน กว่าบาทแล้วนะครับตลอดสองปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะในปีนี้นะเราได้ร่วมมือกับพันธมิตร ในการจัดกิจกรรมคอนเสิร์ตการกุศล เพื่อผู้พิทักษ์ป่าและคืนผืนป่า ซึ่งเราจะจัดกันในวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะ ณ โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงนะครับโดยเรามีการคัดเลือกนักร้องนะที่เป็นยอดมวยของประเทศไทยเรานะครับ ที่มีคุณภาพอย่างคุณเจเจตรินและคุณ มินตราอินทิรานะครับดังมากนะเพลงว่าวถ้าใครเคยได้ยิ นะ แล้วก็มาร่วมกันสร้างแรงบันดาลใจให้กับชาวไทยของเราในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ และนอกจากนี้นะฮะทางสมาคม ยังมีการ ริเริ่มโครงการทูต ผู้พิทักษ์ป่าเพื่อเชิญชวนบุคคลสาธารณะให้มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ร่วมเป็นกระบอกเสียงผลักดันภารกิจของเรา ให้ก้าวไกลยิ่งขึ้นโดยวันนี้มีการแต่งตั้งทูตผู้พิทักษ์ป่าทั้งสิ้นเจ็ดท่านอย่างเป็นทางการ ครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเสียงของเราในวันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้น ของพลังแห่งการอนุรักษ์ ทรัพยากรธรรมชาติ ที่ขยายวงกว้างออกไปในสังคม และสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนไทยทั้งประเทศได้เห็นความสำคัญของการปกป้องผืนป่า ที่เป็นมรดกอันล้ำค่าของเราและเพื่อลูกหลานของเราตลอดไปครับสุดท้ายขอขอบคุณทุกท่านนะฮะอีกครั้งหนึ่ง ที่ได้รวมเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจในครั้งนี้นะครับขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ